ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะในคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ WeTV เลย แต่ถ้าหากขี้เกียจไปดูกันก็สามารถฟังผมสปอยนะตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ สิบเอ็ดกันเถอะ และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio ด้วยนะครับเป็นช่องสปอยนรกโคตรสนุกโคตรเก่าเอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ยไปดูเองเลยครับ กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย ตอนที่ สิบเอ็ด ในขณะที่วีฮาวกำลังจะโดนโจมตีอยู่นั้นเซลเซลก็ได้ใช้กระถางสามภพของเธอเข้ามาป้องกันเอาไว้ให้แหละฮะซึ่งนั่นก็เปิดโอกาสให้วีฮาวสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่ หนึ่ง จิตตรวจจับแบ่งปันทำให้วีฮาวสามารถหลบการโจมตีทุกขบวนท่าที่เข้ามาหาเขาได้มูจินวินที่เห็นแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา เพราะน้องหัวชมพูเนี่ยได้เข้าไปยื้อพวกวีฮาวเอาไว้นะฮะและทำให้หวังตงเนี่ยมาดวลหนึ่งหนึ่งกับสายโจมตีของทีมนู้นแต่หวังตงก็ไม่น่าจะต่อสู้สูสีได้เพราะเพียงแค่พลาดท่าเพียงนิดเดียวก็จบเหตุแล้วนะเพราะเธอคนนี้ได้รับการช่วยเหลือมาจากพี่ชุดขาวด้วย ผู้หญิงหัวแดงคนนั้นก็ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งเพลิงมังกรหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ปีกกิโยตินเข้าไปป้องกันเอาไว้ น้องหัวแดงก็ถึงกับอึ้งละฮะนี่มันหินปะทะคมมีดชัดๆไม่ว่าจะโจมตีไปทางไหนก็เหมือนว่าเขาจะรู้ล่วงหน้าก่อนเลยโมจินวินที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องเจ็บใจละฮะไม่นึกเลยว่ากลุ่มของพวกวีฮาวเนี่ยจะต่อสู้เผชิญหน้ากับกลุ่มของมิงเทียนได้อย่างสูสีในระหว่างนั้นโมจินวินก็สังเกตเห็นวีฮาวแล้วฮะเหมือนว่าเด็กวงแหวนสิบปีคนนั้นจะใช้วิญญาณยุทธตลอดเวลา วิญญาจารย์สายควบคุมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมจะเรียกเขาว่าหนิงเทียนแล้วกันนะเป็นชื่อของเขานั่นเองซึ่งในตอนนั้นหนิงเทียนก็พอจะรู้เช่นเดียวกันว่าพระเอกเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของทีมเธอก็เลยสั่งให้น้องหัวชมพูและหัวแดงเนี่ยเข้าไปโจมตีพระเอกแหละฮะพวกเธอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับพร้อมกับเปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สองก่อนที่จะได้เข้าไปโจมตีหวังตงหวังตงเนี่ยก็ได้เข้าไปรับการโจมตีเอาไว้แหละฮะพวกเจ้าสองคนน่ะแค่ฆ่าคนเดียวก็พอแล้ว แต่นั่นก็เป็นแผนหลอกนะฮะในตอนที่หวังตงกำลังรับมือกับน้องหัวชมพูอยู่นั้นเนี่ยน้องหัวแดงก็ได้เข้าไปโจมตีหวีฮาวหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขานั้นก็คือหวีฮาวนั่นเองหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็จะรีบไปช่วยแหละฮะแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เขาจึงได้บอกให้เสี่ยวๆนั้นช่วยหวีฮาวแทนเสี่ยวๆที่ได้ยินแบบนั้นนะฮะก็ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สองเธอก็ได้เรียกขลุ่ยของตัวเองออกมาพร้อมกับขับเพลงทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นสับสนนั่นเลยทำให้น้องหัวแดงโจมตีหวีฮาวพลาดอาจารย์มูจินวินที่เห็นแบบนั้นเธอก็ต้องตกใจแหละฮะนี่เสี่ยวๆมีวิญญาณยุทธถึงสองอันอย่างนั้นเหรออาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แซะแหละฮะมูจินวินเจ้าน่ะทำการบ้านมาน้อยนะถึงแม้ว่าวิญญาณยุทธของเสี่ยวๆจะเทียบไม่ได้กับหอแก้วเจ็ดสมบัติก็เถอะแต่ความสามารถของเธอนั้นก็สามารถลดความเร็วได้ถึง สิบสอง หน่วย ทางด้านหนิงเทียนที่เห็นแบบนั้นก็การันตีได้แล้วว่าวีฮาวเนี่ยก็คือจุดศูนย์กลางของทีมจริงๆเพราะเสี่ยวๆนั้นถึงกับเปิดเผยทักษะวิญญาณคู่ออกมาช่วยพระเอกเลย แต่พวกเจ้าก็อย่าดูถูกหอแก้วเจ็ดสมบัติของข้าเชียว เพราะหอแก้วเจ็ดสมบัติน่ะขึ้นชื่อว่าเป็นสายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งที่สุด ว่าแล้วหนิงเทียนก็ได้ใช้ทักษะเพิ่มความเร็วให้กับสาวๆเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วฮะทำเอาวีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็ต้องตกใจ นี่ยังสามารถเพิ่มความเร็วซ้ำได้อีกอย่างนั้นเหรอซึ่งมันก็ทำให้วีฮาวไม่สามารถหลบการโจมตีนี้พ้นละฮะเพราะความเร็วของพวกเธอเนี่ยเร็วกว่าที่เขานั้นจะรับไหวแล้วแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นหวังตงแหละฮะที่เข้ามาช่วยเอาไว้ทำให้พวกเธอนั้นพลาดโอกาสที่จะจัดการกับวีฮาวถึงกระนั้นหนิงเทียนก็ได้บอกกับพวกวีฮาวว่าครั้งที่แล้วพวกเจ้าแค่โชคดีไปเท่านั้นแต่ในครั้งนี้พวกเจ้าจะไม่มีไม้ตามมาต่อกรกับพวกข้าแล้วว่าแล้วหนิงเทียนก็ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สามคราวนี้หนิงเทียนก็ได้สั่งให้น้องหัวแดงไปหยุดหวังตงเอาไว้และให้น้องชมพูนั้นไปโจมตีหวีฮาวแทนน้องหัวแดงเธอก็ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สามและกางอาณาเขตใส่หวังตงทำให้หวังตงที่อยู่ในนั้นก็ทำได้เพียงแค่หลบไปหลบมาเท่านั้นส่วนทางด้านวีฮาวก็ถูกน้องชมพูเนี่ยใช้ทักษะวิญญาณที่สองเพลิงฟาดฟันเสี่ยวๆที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้คาถาของเธอเข้ามาเพื่อป้องกันเอาไว้ให้วีฮาวแต่มันก็ผิดคาดนะครับเพราะว่าเพลิงฟาดฟันของน้องชมพูเนี่ยมันติดตามเป้าหมายทำให้วีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ทักษะเคลื่อนไหวดังเงาพายเพื่อหลบแต่นั้นก็ยังไม่สามารถหลบพ้นการโจมตีของน้องชมพูได้แหละฮะเพราะทักษะของน้องชมพูเนี่ยมันจะติดตามโจมตีเป้าหมายให้จนได้หากพลังของผู้ใช้ไม่หมดพลังโจมตีนั้นก็จะติดตามเป้าหมายไปเรื่อยๆทว่าในตอนนี้พลังของน้องชมพูนั้นไร้ขีดจำกัดเพราะได้รับการช่วยเหลือมาจากทักษะที่สามของหนิงเทียนนั่นเองอาจารย์มูจินหวีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มเลยสิฮะแต่มาทางด้านวีฮาวที่เกือบจะโดนการโจมตีของน้องชมพูไปแล้วแต่ว่าเขานั้นก็สามารถหลบได้พร้อมกับเปิดใช้ทักษะที่สองวีฮาวก็ได้โจมตีทางดวงจิตไปใส่หนิงเทียนแหละฮะทำให้ทักษะช่วยเหลือที่สามของหนิงเทียนนั้นหยุดชะงักซึ่งมันก็ทำให้พลังของสาวๆนั้นหยุดไปด้วยเช่นเดียวกันหวังตงก็ได้ใช้จังหวะนี้ในการโต้กลับเขาก็ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สองปีกผีเสื้อเทพีจรัสแสงการโจมตีนี้ของหวังตงก็โจมตีเป็นวงกว้างแหละฮะทีมของหนิงเทียนเนี่ยก็โดนทุกคนพอเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยหนิงเทียนก็ได้สติกลับมาแล้วหนิงเทียนก็ได้บอกให้สาวๆทุกคนนั้นทุ่มสุดกำลังและตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันว่าแล้วหนิงเทียนก็ได้เปิดใช้ทักษะที่สามอีกรอบและคราวนี้มันก็บูตพลังให้สาวๆนั้นมากขึ้นไปอีกแล้วฮะวีเฮาที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกให้หวังตงนั้นกลับมาหาเขาและเขาก็ขอให้เสี่ยวๆบดบังวิสัยทัศน์ของคนอื่นๆเสี่ยวๆที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับก่อนที่เธอจะได้ใช้คาถาของเธอนี่แหละเข้าไปหมุนวนรอบพวกหวังตงเอาไว้นะฮะเพื่อไม่ให้คนอื่นนั้นมองเห็นพวกวีฮาวที่อยู่ข้างในส่วนทางข้างในนั้นวีฮาวก็ได้ชวนให้หวังตงมาประสานยุทธกันหวังตงก็ตอบรับเลยครับแล้วพวกเขาก็ทำการประสานยุทธแต่มาทางด้านนอกน้องชมพูเนี่ยก็ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่สองเข้าไปโจมตีแต่ก็โดนเสี่ยวๆนั้นเข้ามาขัดขวางเอาไว้เธอจึงได้วิ่งวนเป็นเดอะแฟตนะฮะจนในตอนนั้นเนี่ยก็เหลือบไปเห็นพวกหวังตงที่อยู่ด้านในเวลาเดียวกันนั้นพวกหวังตงที่อยู่ด้านในเนี่ยก็ไม่สามารถประสานยุทธกันได้แหละฮะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้และเมื่อน้องหัวชมพูได้เห็นพวกวีฮาวที่อยู่ข้างในแล้วเนี่ยเธอก็จะพุ่งเข้าไปโจมตีแหละฮะแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเซียวๆเข้ามาป้องกันเอาไว้แต่ก็ดูท่าแล้วเนี่ยเซียวๆก็ไม่น่าจะป้องกันเอาไว้ได้อยู่นะทว่าในจังหวะที่การโจมตีของน้องชมพูจะมาโดนเซียวๆเนี่ยมันก็ได้มีแสงอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากด้านในไปโดนหนิงเทียนนะฮะเรียกได้เลยว่าหนิงเทียนที่โดนไปเนี่ยก็ถึงกับสลบเลยทีเดียวนั่นก็เลยทำให้พลังบูตของน้องชมพูเนี่ยหมดไปด้วยซึ่งมันก็ทำให้เธอไม่สามารถสู้น้องเซียวๆได้เลยแหละฮะอาจารย์มูจินหวินที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับปรี๊ดแตกทักษะวิญญาณผสานอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงกันนักเรียนของฉันเนี่ยเป็นตัวประหลาดอะไรกันแน่อาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปว่าเป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดน้อยแห่งสื่อไลเคอร์แห่งนี้ยังไงล่ะและการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นทีมของวีฮาวเลยครับที่เป็นฝ่ายชนะไปในระหว่างที่พวกวีฮาวกำลังเดินกลับอยู่นั้นเนี่ยเสี่ยวเสี่ยวก็สงสัยแล้วฮะว่าทำไมหนิงเทียนจู่ๆก็ได้ล้มฟุบลงไปอย่างนั้นพวกวีฮาวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงขณะเดียวกันนั้นเองอาจารย์โจอีก็ได้บอกกับวีฮาวกับหวังตงให้ไปรอที่ห้องทำงานของเธอตัดภาพมาทางด้านพวกหนิงเทียนพวกเขาเนี่ยก็เครียดแค้นพวกวีฮาวไปอย่างมากพวกเขาเนี่ยแทบจะใช้พลังของตระกูลของตัวเองไปจัดการกับพวกวีฮาวเลยแหละฮะแต่หนิงเทียนก็ได้บอกกับน้องหัวแดงว่าที่นี่นะคือโรงเรียนสื่อไลเคอร์นะพวกเราจะใช้อำนาจของตระกูลตามอำเภอใจไม่ได้หากอยากจะล้างความอัปยศในครั้งนี้แล้วก็มีแต่จะต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นและจากนั้นภาพก็ได้ตามมาที่พวกวีฮาวที่รออาจารย์โจอีอยู่ในระหว่างนั้นหวังตงก็ได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์โจอีนั้นสายตาเฉียบแหลมมากถึงกับรู้ว่าวีฮาวใช้การโจมตีผ่านดวงจิตวีฮาวก็ตอบรับเพราะอาจารย์โจอีเนี่ยมีความรู้มากนะฮะแถมก็ยังรู้ทักษะของเขาอีกไม่แปลกที่เธอจึงสังเกตเห็นแต่ในตอนนี้เนี่ยอาจารย์โจอีก็ไปหาข้อมูลมาสักพักแล้วแต่ก็ยังไม่มาเลยวีฮาวก็เลยจะฆ่าเวลาโดยการชวนหวังตงไปฟื้นพลังยุทธรอซึ่งพวกวีฮาวเนี่ยก็ฟื้นพลังยุทธกันจนมืดค่ำเลยแหละฮะจนในตอนนั้นอาจารย์โจอีก็ได้เข้ามาพอดีพวกวีฮาวก็รีบทำความเคารพอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ยิ้มตอบรับแล้วฮะตัวเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นเคยศึกษาเรื่องการประสานพลังยุทธมาบ้างแต่เธอก็เพิ่งจะเคยเห็นพลังยุทธที่เข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามว่าพลังยุทธที่เข้ากันได้เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างอาจารย์โจอีก็เลยได้บอกนะการประสานยุทธนั้นจะสามารถเพิ่มพูนการฝึกได้และอานุภาพของพลังยุทธนั้นก็จะมีอานุภาพแรงไปตามความเข้ากันได้เอาง่ายๆว่ายิ่งเข้ากันได้ก็จะยิ่งรุนแรงนั่นเองในตอนนั้นวีฮาวก็เลยถามอีกว่าในตอนที่พวกเขาใช้ทักษะประสานนั้นพวกเขากลับไม่สามารถใช้ประสานยุทธกันได้แต่ในตอนนั้นเขากลับสามารถเอาพลังประสานมาใช้เป็นพลังยุทธของตัวเองได้แทนอาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็งงเช่นเดียวกันแหละฮะเพราะเธอไม่เคยเห็นกรณีนี้มาก่อนเพราะปกติแล้วพลังประสานเนี่ยจะไม่สามารถเอามาใช้เป็นพลังของตัวเองได้แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณยุทธของพวกวีฮาวที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบก็เป็นได้ส่วนในกรณีที่พวกวีฮาวไม่สามารถประสานยุทธกันได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการประสานยุทธจะใช้เวลาฟื้นตัวอยู่เจ็ดวันซึ่งพวกวีฮาวเพิ่งใช้ไปเมื่อวานนี้เองนะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถประสานยุทธกันได้อีกแต่อาจารย์โจอีก็อยากจะให้พวกวีฮาวเนี่ยประสานพลังยุทธกันทุกวันหากเป็นเช่นนั้นก็จะได้รู้ว่าพวกเขาใช้เวลากี่วันในการฟื้นตัวพลังยุทธนั่นเองและถ้าหากต้องการประสานยุทธได้ตามต้องการแล้วก็พวกเขาเนี่ยจะต้องฝึกให้มันสมบูรณ์แบบจนไปถึงระดับเจ็ดสิบแต่ในกรณีของพวกวีฮาวที่วิญญาณยุทธเข้ากันได้สมบูรณ์แบบนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นก็เป็นได้และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตอนที่พวกหวังตงกำลังเดินกลับหอกันในระหว่างนั้นหวังตงก็ได้คิดชื่อท่าไม้ตายนี่ใหม่เลยฮะเอาเป็นพลังหาวตงก็แล้วกันวีฮาวก็ตอบรับงั้นพวกเรากลับไปฝึกพลังยุทธกันเถอะทำให้เขาเนี่ยโดนหวังตงเขกหัวไปทีนึงเลยฮะเฮ้ยเจ้าเนี่ยบ้าการฝึกจริงๆเลยและภาพก็ได้ตัดมาอีกวันซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสนามที่สามแล้วนะฮะคู่ต่อสู้ของพวกหวังตงในครั้งนี้เนี่ยก็คือพวกพี่อ้วนคนนี้ในตอนนั้นผู้อาวุโสของโรงเรียนสื่อเลยเคอร์ก็ได้เข้ามาด้วยแหละฮะซึ่งพวกเขาก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอาจารย์โจอีนิดหน่อยจากบทสนทนานี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาจารย์โจอีเนี่ยจะสามารถเข้าไปสอนนักเรียนที่อยู่ฝ่ายในได้แล้วและสามารถปั้นนักเรียนให้กลายเป็นพรหมยุทธ์ได้เลยทีเดียวแต่ว่าอาจารย์โจอีเนี่ยก็ดื้อรั้นนะฮะเธอจะเฟ้นหาสัตว์ประหลาดที่อยู่ภายด้านนอกแห่งนี้เพราะเดิมทีแล้วโรงเรียนสื่อเลยเคอร์แห่งนี้เนี่ยมีสมญานามว่าเป็นโรงเรียนสัตว์ประหลาดและผู้ที่มีความสามารถระดับสัตว์ประหลาดเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปเรียนฝ่ายในได้ ดังนั้นแล้วการจะสอนสัตว์ประหลาดให้เป็นพรหมยุทธ์นั้น ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่ถ้าหากสอนคนธรรมดาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดได้ต่างหากคืออาจารย์ที่เก่งกาจที่แท้จริง โดยเหตุนี้อาจารย์โจอีจึงไม่ดำรงตำแหน่งอยู่ในโรงเรียนฝ่ายในนะฮะ และก็มาดำรงตำแหน่งอยู่ในฝ่ายนอกแห่งนี้แทน เรื่องนี้พี่ก้ามก็ถึงกับนับถือในอาจารย์โจอีเลยแหละฮะ และก็เชื่อว่าความสำเร็จของพวกเราในวันหน้าจะต้องยิ่งใหญ่เป็นแน่ หลังจากนั้นการแข่งสนามที่สามนั้นก็ได้เริ่มขึ้น แต่ตัดจบตอนที่ สิบเอ็ด เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะเอาละผมก็จบไปนะฮะกับตอนที่ สิบเอ็ด ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน หากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ